มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่กล้ายืนอ่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเรียน surf ตื่นเต้นมากทุกคนดูออกไหมว่าเราตื่นเต้น นี่ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนที่เราไปเรียนเซิร์ฟสเก็ตคราวนั้นน่ะอ่ะตัวอย่างคลิป
ไถไปจนกว่าเรารู้สึกมั่นใจ
ฮึ
มั่นใจแล้วก็ยกขาขึ้นอึ๊บถูกขา
ฮึ
ย่อตัวถูก
ฮึ ฮึ
อ่ะสี่
ฮึ ฮึฮึ
เยี่ยมประมาณนี้
คือตอนนั้นน่ะก็คือแบบไปเรียนมาวันหนึ่งใช่ปะแล้วก็ตั้งใจว่าจะเล่นเสมอมา แต่ถัดจากนั้นมาไม่ได้เล่นอีกเลยเว้ย แล้วก็พอตั้งใจจะลองเล่นอีกหนึ่งทีอะไม่กล้าขึ้นแล้วเพราะว่ามันเหมือนห่างหายไปนานแบบอยู่ดีๆมันก็ไม่กล้าขึ้นแล้วเราก็เลยไม่ได้เล่นอีกเลย มีแต่คนทักมาว่าต้องเล่นเซิร์ฟต้องเล่นเซิร์ฟต้องเล่นเซิร์ฟมันก็คงจะต้องลองสักครั้งหนึ่งเวลาคนมาถามว่าเล่นเซิร์ฟหรือยังเราจะได้ตอบได้เลยว่าฉันชอบมากหรือฉันไม่เอาอีกแล้ว ก็จะได้รู้กันวันนี้นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะตาม ข้างๆโรงแรมที่เราพักเลยนะคะ อยู่แถวๆหาดกมลาเนี่ยก็คือมีที่สอนแบบเล่นเซิร์ฟพอดี ชื่อว่าภูเก็ต water sports Club นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดินแบบสิบเก้าจากโรงแรมก็คือถึงแล้วอะความบังเอิญมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าของก็คือเป็นพี่วิกนะคะ เจ้าของแบรนด์วิกทีรัตน์นั่นเองนะคะ ที่เราก็เคยมีโอกาสแบบที่พี่เขาส่งแบรนด์มาให้เราแบบว่าได้ใส่ลง ไอ จี ไปด้วยแบบเฮ้ยบังเอิญมากโลกโลกกลมมากๆวันนี้ก็เลยได้ใส่ชุดว่ายน้ำของเขาเลยฮันแน่ ประเด็นคือไม่ต้องมาลุ้น skill ส้มมารีเพราะอะไรรู้ปะพี่ผู้ชายคนนี้
ว่ายน้ำไม่เป็น
ผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็นเลย ดิฉันจะบังคับเขาให้เล่นเซิร์ฟกับดิฉัน
เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็น beginner ก็คือเล่นแบบน้ำตื้น
เออเล่นน้ำตื้นได้ไม่ต้องกลัว
แบบล้มแล้วยืนถึง
อยู่แค่เอวเขาพูดว่าแค่เอวแต่อาจจะเอวพี่โจ๊กแล้วอาจจะคอเรา อันนี้ก็ไม่แน่ นี่คือหาดชายหาดชายหาดที่เราจะมาเล่นกันลุ้นกันในคลิปนี้ ทุกคนคิดว่ายังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ คิดว่ารอดแน่ๆกับพี่ส้มไม่น่ารอด พี่ส้มน่าจะแบบกลับไปนอนที่ห้องขอไลค์ให้กำลังใจด้วยค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนแบบ beginner นับศูนย์กันใหม่ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด subscribe พี่ด้วยนะคะ มาภูเก็ตตอนนี้คือชิลมากเวอร์ เพราะว่าคนน้อย ใครที่ชอบมาภูเก็ตอยู่แล้ว อยากให้ลองมาตอนที่มันเงียบๆเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็เป็นการช่วยชุมชนที่นี่ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าจะได้มาเห็นภูเก็ตในอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ว่าก็ลองศึกษากฎกันดูได้ค่ะ คือบางคนน่ะสมมตินะ บางคนสามารถ work from home ได้เลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าการขนงานมาทำงานที่นี่อย่างน้อยถ้าสมมติพักโรงแรมที่มันริมทะเลอ่ะ มันก็น่าจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศทำงานที่ดีอะไรเงี้ย เผื่อแบบเสาร์อาทิตย์ก็จะได้มาเล่นอะไรแบบนี้ได้ด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นให้ศึกษากฎให้ดีแหละ เพราะว่ากฎเปลี่ยนเสมอเรื่องของการเข้าออกจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะครูมาแล้วค่ะที่อะไรคะ
ผมโกเจ้าครับ
โกเจ้า
ครับผม
นะคะ ก็ เมื่อกี้แนะนำส้มเรื่องบอร์ดว่าแบบให้เรามาเล่นบอร์ดนี้ แต่คือเรามองด้วยตาเปล่าว่า ต่างกันยังไงสองอันนี้ดูด้วยตาเปล่าเหมือนกันเลย
ใช่ครับ อันนี้มันจะเป็นเก้าฟุตสอง
ค่ะ
ความยาวนะครับ
อือฮึ
ส่วนความกว้างมันก็จะพอๆกัน
พอๆกัน
ส่วนตัวนี้มันจะอยู่ที่แปดฟุตกว่า
ค่ะ
พวกนี้มันเป็นบอร์ดสำหรับ beginner หรือคนเพิ่งเริ่มเล่น
อืม ค่ะ
เพราะทุกอย่างทำจากโฟมกับยางจะทำให้เราสนุกกับการเล่นมากขึ้น เพราะว่าการเล่นของเราเนี่ยเราไม่ได้รับอุบัติเหตุมากมาย
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปเช่าควรจะมีสายรัดข้อเท้ามาให้เราด้วย
อืมคืออันนี้ก็คือจะทำให้แบบอย่างน้อยเราก็จะได้อยู่กับบอร์ดไม่ห่างมันมาก
ใช่อยู่กับบอร์ดไม่ห่างกับบอร์ด เราจะใช้ผูกกับข้อเท้าด้านที่เราถนัดวิธีการผูกนะครับผูกที่ข้อเท้าให้ปลายเชือกจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับ ลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ที่เช็คร่างกายเช็คตำแหน่งร่างกายเราเท้าหลังอยู่ท้ายบอร์ด
อ่า อ่าฮะ
วางแขนตัวให้อยู่ตรงแนวกลางถึงกลางกระดานคลื่นฟองขาวเข้ามาเรา push up
ต้องเอออย่างเงี้ย
อ่าแค่เสี้ยววินาทีพอผ่านไปปุ๊บก็ลงตำแหน่งเดิมครูก็จะเช็คคลื่นว่าโอเคคลื่นลูกสวยมาแล้วนะครับว่าย
เออ ใช
อ้าวว่ายก่ระดานก็จะเริ่มไหลพอไหลเสร็จวางมือ
ปึ๊บ
ยืนปุ๊บดึงครึ่งหนึ่ง
ต้องอย่างงี้ครึ่งหนึ่งปึ๊บ
ครับสองปุ๊บหมุนอ่าบิดแล้วก็ย่อ
หมุน ย่อ
กางแขนตามองตรงข้างหน้า นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับตอนที่เราจะวิ่งชนชนฝั่งให้เราแยกย่อตัวนั่งลง
อืม เราเราตัวนั่งลงแล้วก็กระโดดลงมา
ปุ๊บแล้วก็ jump up jump off ไปเลยครับ
กลัวนะเนี่ย ไปไปมามาก็กลัวอยู่ <laughs> ก้าวข้ามผ่านความกลัวอีกแล้วอ่ะทุกคน อุ้ยคลื่นมันสูงเหมือนกันนะเนี่ยดูไกลๆแล้วแบบไม่รู้สึกอ่ะ เอาล่ะ โอ้ ยังไงอ่ะ น่ากลัวอยู่ มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย บางทีก็ถามตัวเองว่ามาทำอะไรวะเนี่ย
ยืนเลยครับยืนเลยยืนยืน
ไม่กล้ายืนนะแป๊บนึงมันยังไม่ทันตั้งตัว เราว่ามันแล้วแต่คลื่นด้วยอ่ะ คลื่นแบบเหมือนแบบถ้าร่างกายเรากับคลื่นมันไปด้วยกันตั้งแต่แรกมันก็จะไม่ค่อยผวาเท่าไหร่ แต่บางทีมันเหมือนไม่ได้ตั้งตัวแล้วมันก็จะแบบผวานิดนึง แต่เราอะเคยคิดว่าแบบตอนยืนขึ้นจะยากหมายถึงจังหวะที่แบบจะดีดตัวเองขึ้นมาจะยากไหมอะเอาจริงๆไม่ได้ยากเท่าไหร่ ได้อยู่ ยังไง โอ้เกือบไม่รอด ไหวไหมคะลูกศิษย์คนนี้ ไหวอยู่นะ ตอนนี้คือพี่โจ๊กกันหนีไป เรียนของตัวเองแล้วนะคะ จริงๆฉันควรจะต้องไปถ่ายพี่โจ๊กนะเนี่ย เราพักกันสักครู่นะคะ พี่วิทย์เป็นไง ไปดูหนูปะเนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวพักแป๊บ เดี๋ยวเราอ่ะ จะไปดูว่าแบบเฮ้ยคนว่ายน้ำไม่เป็นเล่นเซิร์ฟได้หรือเปล่า เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเราต้องเบรกไว้ก่อนเลย เพราะว่า ฝนตก ฝนตกแบบจริงจังมากนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้มันตกแบบว่าฝนมันตกจริงๆนะทุกคน
เขาบอกจริงๆแล้วฝนตกก็เล่นได้
เช่นแบบนี้ เช่นแบบสองคนนี้ที่กำลังวิ่งลงไปเล่นนะคะ ฝนมันลงแรงมากเลยอ่ะ
คนก็ยังเล่นอยู่เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ สรุปก็คือฝนหยุดตกแล้วนะคะทุกคน ฟ้าใสกิ้ง พร้อมยัง
ว่ายน้ำไม่เป็นเลยกลัวนิดหน่อย
ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่ได้ต้องใช้ทักษะว่ายน้ำเลยนะ ตรงนี้นะ เพราะว่ามันน้ำไม่ลึกเลยค่ะเรายืนถึง เอ่อตัวนี้มาเรียนด้วยเหรอ มาเรียนด้วย
ใช่แขนหน้าต้องมีแขนหลังอยู่แบบนี้จะเท่พี่ ใช่นั่นแหละฮะ
เหมือนเหมือนกังฟู
ใช่นั่นแหละฮะ
แล้วลุกขึ้นยืน
แล้วจะทำไงให้ไม่คว่ำอ่ะ
ปล่อยเลย
ลองต้องลองของจริงเดี๋ยวก็รู้
ต้องรอของจริงฮะง่ายฮะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก ผ่านมาเกินชั่วโมงแล้วนะคะเฮียโจ๊กยังคง <laughs> อยู่ในน้ำเฮ้ยมีน้องมากระดูกกระดิกกระดูกกระดิก ผ่านเราไปนะคะอันนี้หิวข้าวเนี่ยหกโมงเย็นแล้วดูซิว่าเสียหรือยังเสียหรือยัง เวอร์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 อ้าว และแล้วพี่โจก็ยอมขึ้นมาจากน้ำนะคะทุกคน
เมื่อกี้แกถ่ายไม่ทันฉันมาจากฝั่งนู้นเกาะนู้นน่ะเสม็ดเอ้ยนู้นน่ะเสม็ดแล้วก็มาข้ามมานี่เลย
ยังไง แค่พูดก็พูดไปเรื่อยแล้วเราอะทุลักทุเลไหมถือว่ายากเลยง่าย
beginner มันอยู่ตื้นๆยืนถึงอยู่แล้วมันก็โอเคบางทีมันมีจังหวะบางจังหวะที่เราตกลงไปแล้วแบบว่าจมทั้งตัวอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามคิดให้ได้ว่าเอ้ยนี่มันแค่น้ำตื้นแล้วก็ยืนแค่นั้น
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
พร้อมไหมครับวันนี้วันที่สองแล้ว
วันที่สองแต่ว่าห่างจากวันแรกไปสองวันนะคะทุกคนเปลี่ยนหาดจริงๆตอนแรกจะเล่นที่หาดเดิมแต่ว่าตั้งแต่เมื่อวานซืนเนี่ยมีมรสุมเข้านะคะเลยทำให้หาดเดิมของเราอ่ะคลื่นไม่ค่อย friendly นะคะคลื่นแรงมากแล้วก็เลยเปลี่ยนหาดนะคะที่นี่ก็คือหาดบางเทานะคะก็เปลี่ยนมาตรงนี้ก็ดูโอเคกว่านะคะอ๋อวันนี้เราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่กันเองเพราะว่าจริงๆเรามีเพื่อนของเรามาด้วยแต่ว่า พี่ไปไหนก่อนดีกว่าพี่กิ่งเหมือนแพรนางหายไปค่ะ
เธอดิฉันเห็นคุณเนี่ยวันแรกก็ท่ายืนแบบ เด็กเด็กตั้งใจอ่ะ เนี่ย <laughs> แบบว่า
ไม่เราคือท่าเลยว่าอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันท่าเรา
จะได้เล่นไหมวันนี้
ไม่ออกไปไม่ได้ โอ๊ย คือวันนี้เนี่ยคลื่นมันแรงและสูงมากมันไม่มันแทบจะไม่มีไม่ให้โอกาสเราได้ออกไปข้างนอกด้วยซ้ำคือมัน
คือตรงนั้นนี่ยังยืนถึงหมดเลยนะแต่คลื่นนี่แทบจะไม่ให้ยืนเลย
ใช่คือคลื่นมันไม่ให้ยืนแล้วแบบคลื่นแบบมาเหนือหัวเหนือหัวเหนือหัวคือตรงนี้คือคลื่นอ่ะไม่แรงที่สุดแล้วในภูเก็ตนะปัจจุบันนี้เขาบอกหาดอื่นคือแบบว่าเล่นไม่ได้เลยเพราะว่ามันหนักหนามากคือต้องเป็นแบบโปรเท่านั้นแหละ ก็ได้ยืนอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ วินาที คว่ำแบบมีอยู่ทีนึงคว่ำทั้งครูทั้งกระดานทั้งนักเรียน แบบทับกันอะแบบโอ้ยเจ็บอะไรเงี้ยกีฬาเซิร์ฟเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาที่นึกอยากจะเล่นก็เล่นได้นะเพราะว่ามันต้องอาศัยทุกอย่างเลยอะลมเอยทะเลเอยฟ้าอากาศทุกอย่างมันคือแบบมันอาศัยทุกอย่างไม่ใช่แค่ skill เราที่เก่งอย่างเดียวมันมีหลากหลายปัจจัยมากๆอะไรเงี้ยสี่ห้าวันที่เราอยู่ภูเก็ตคือเราเนี่ยเหลือวันไม่มากแล้วอะจะเป็นอย่างนี้หมดเลยคือจะเล่นแทบไม่ได้เลยก็เลยคิดว่าได้ต้องพักก่อนแล้วก็เอาไว้ทริปหน้า ทริปหน้าก็ยังอยากจะมาเล่นอยู่นะ เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกดีแล้วเราเป็นคนชอบน้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเอออยากจะหาโอกาสมาเรียนอีกเล่นอีก ยังไงเอ่ย
วันนี้ทะเลไม่เป็นมิตรเลยนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ทะเลไม่เป็นมิตรเลยนี่เรา
ก็คือ
นี่คือหาดที่เป็นมิตรที่สุดแล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยคือจุดที่เล่นได้ที่แบบหมายถึงอ่อนโยนที่สุดในภูเก็ตณเวลานี้
สำหรับครู
สำหรับวันนี้
สำหรับครูไม่ใช่สำหรับพวกเรา <laughs> โอ้ตายแล้วดูสิพอขึ้นมาเขาก็ดูสงบลงนะ
<laughs>
แต่พอเราเดินลงไปปุ๊บ
ใช่ เราว่าเขาไม่อยากให้เราเล่นแหละทะเลวันนี้
จริงวันนี้เขาไม่เป็นใจนะคะ
แค่ยังชั่วแล้วก็เมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้แค่ขี้หู ใช่แต่หมูเหมือนกัน
แต่น้ำมะพร้าวอันนี้ดูน่ากินมากเลย
ดูเท่เนาะแบบว่าเขาควานมาแล้วอ่ะอืม
ควานมาละ
happy มากถ้าก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ค่ะเป็นสาย surf มีอะไรอยากแนะนำเราอ่ะ ก็แนะนำมาได้เลยเต็มที่นะคะ มีที่ไหนน่าไปเล่น
แนะนำให้พี่ส้มเลิกเล่นดีกว่าค่ะ
<laughs> ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ก็เอาเป็นว่าหรือถ้ามีที่ไหนแบบน่าเล่นสำหรับ beginner นะ ขอ beginner นะ ไม่ต้องเอา advance มาให้นะ ก็แบบคอมเมนต์มาบอกกันได้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ คราวหน้าเราจะพาไปทำอะไรอีกก็รอติดตามนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาทุกคนไปด้วยกับพระอาทิตย์ที่กำลังลำไรอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะหันไปให้เห็นวิวสวยๆ bye bye ค่ะ
เห็นไหม
มันต้องเห็นบ้างแหละ
เออ
เออ